บ้านไม้ยกพื้นหลังเล็กๆ ตั้งอยู่ริมแปลงผักล้อมด้วยต้นกล้วยกับมะละกอ ในบ้านหลังนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแม่นิด อายุประมาณ 38 ผิวขาวหน้าตาดี แต่ตาเศร้า เธออยู่เงียบๆคนเดียว ทุกเช้าเธอจะรดน้ำผัก เก็บผักใส่ตะกร้า ผักของเธอปลูกแบบไม่ใส่ยา คนในหมู่บ้านเรียกกันว่า ผักสะอาดแม่นิด มีทั้งผักกาดผักบุ้งโหระพา พวกแม่ค้าในเมืองชอบซื้อ เพราะกรอบหอม แม่นิดไม่ค่อยพูด ใครเดินผ่านทัก เธอก็ยิ้มบางๆพยักหน้ารับ คนในหมู่บ้านเกรงใจเธอ เพราะรู้ว่าเธอเป็นม่าย สามีตายเมื่อ3 ปีก่อน ว่ากันว่าเขาขับรถตกเหว ศพยังหาไม่เจอ ญาติเลยจัดงานศพแบบไม่มีร่าง เย็นวันหนึ่ง รถปิกอัพคันหนึ่งเลี้ยวเข้ามาในซอย มาหยุดหน้าบ้านแม่นิด ชายหนุ่มลงจากรถผิวขาวสะอาด ใส่เสื้อเชิ้ตลายสก๊อตกับกางเกงยีน เขาเดินตรงมาที่เธอพูดเสียงสุภาพ มีผักสดขายไหมครับ แม่นิดมองหน้าเขา พยักหน้าเล็กน้อย แล้วเดินไปหยิบตะกร้าผักมาให้ มีผักกาดกับโหระพา เธอพูดเสียงเบาไม่สบตา ชายหนุ่มยิ้ม หยิบธนบัตรให้ไม่ต่อราคา ผมชื่อออสครับ เพิ่งเปิดร้านกาแฟในเมือง อยากได้ผักสดทำสลัด แม่นิดพยักหน้า ไม่พูดอะไร รีบรับเงินแล้วเดินเข้าบ้าน เขายืนมองบ้านเธอสักพัก ก่อนจะหันไปขึ้นรถขับออกไปช้าๆ ตั้งแต่นั้นออสก็แวะมาทุกวันอาทิตย์ตรงเวลา เขายังพูดจาสุภาพ ยิ้มให้ทุกครั้ง บางครั้งก็ถามเรื่องผัก แต่แม่นิดก็ตอบสั้นๆ ไม่เคยชวนคุยเพิ่ม ไม่เคยยิ้ม ผู้หญิงคนนี้เหมือนมีอะไรบางอย่างปิดไว้ในใจ ลึกและแน่น ไม่มีใครรู้ว่าเธอคิดอะไร ไม่มีใครกล้าถาม รวมถึงออสด้วย แต่ที่แน่ๆ ผู้ชายคนนี้ยังไม่ยอมแพ้ วันอาทิตย์ถัดมา ออสขับรถมาที่บ้านแม่นิดอีก มาตามเวลาที่เคยบอกไว้ เขาลงจากรถยิ้มเหมือนเดิม มือถือกระเป๋าผ้าใบเล็กมาด้วย วันนี้มีผักอะไรบ้างครับ เขาถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล แม่นิดเงยหน้ามองแวบหนึ่ง แล้วก้มไปหยิบผักใส่ตะกร้า ไม่พูดอะไร พี่ปลูกผักเองหมดเลยเหรอครับ ออสพยายามชวนคุยขณะรับตะกร้า แม่นิดพยักหน้า ก่อนจะพูดสั้นๆ ใช่ปลูกเองทุกต้น ผมชอบกินสลัด ตอนอยู่กรุงเทพก็ปลูกผักเองบ้าง แต่ไม่สวยแบบพี่ เธอเงียบแล้วตอบเรียบๆ ต้องรู้จังหวะน้ำกับแดดใส่ปุ๋ยเองด้วย ออสพยักหน้า ฟังอย่างตั้งใจ ดูไม่ขัดใจที่เธอพูดน้อย หลังเขาขับรถกลับไปแล้ว ป้าส้มเดินเข้ามาในสวน หิ้วถุงผลไม้มาให้ เมื่อกี้เห็นหนุ่มออสแวะมาอีกแล้วนะ หน้าตาก็ดี พูดจาดีอีกต่างหาก แม่นิดรับถุงจากป้า ไม่พูดอะไร เดินไปเก็บตะกร้าเงียบๆ ออสเขาไม่ต่อราคาสักคำ ยังถามหาพี่นิดตั้งหลายรอบ เห็นชัดว่าเขาสนใจ แม่นิดทำเป็นไม่สนใจ พูดเบาๆว่า ป้าอย่าคิดมากเลย นิดไม่ได้คิดเรื่องนั้นแล้ว อยากอยู่แบบนี้สบายใจกว่า ป้าส้มนั่งลงที่ม้านั่งไม้ มองแม่นิดที่ยังยุ่งกับต้นผักแล้วพูดต่อ ออสเขาเพิ่งย้ายมาเปิดร้านกาแฟในเมืองคนเดียว ไม่มีเมียไม่มีลูก น่าสงสารนะ ทำร้านคนเดียวทุกวัน วันหยุดยังมาซื้อผักเองอีก แม่นิดฟังแล้วเงียบ สีหน้าไม่ได้เศร้า แต่ดูเครียดเหมือนแบกอะไรไว้ในใจ ป้าไม่ต้องห่วงหรอก นิดไม่อยากวุ่นวายกับใครอีกแล้ว ขอปลูกผักเงียบๆก็พอ ป้าส้มถอนหายใจ พยักหน้าเบาๆ แล้วลุกขึ้นเดินกลับบ้าน แม่นิดยืนอยู่คนเดียวในสวน มองผักที่กำลังโต เหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง เสียงลมเบาๆพัดใบไม้ไหว เงาต้นไม้สะท้อนกับแสงแดดอ่อนๆ ทุกอย่างดูสงบ แต่ในใจแม่นิดมีคำถามมากมาย ที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเธอกำลังคิดอะไร อาทิตย์ต่อมา ออสก็ยังมาตามนัดเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เขายิ้มทักถือกระเป๋าผ้ามาใบเดิม เดินตรงมาหน้าบ้านแม่นิด วันนี้มีผักอะไรบ้างครับ น้ำเสียงเขายังสุภาพเหมือนเดิม แม่นิดไม่พูดเยอะ เดินไปหยิบผักใส่ตะกร้าให้ ออสรับตะกร้า พยักหน้าขอบคุณแล้วถามขึ้นมา พี่นิดปลูกเองหมดเลยใช่ไหมครับ ผักดูแข็งแรงดีจัง แม่นิดตอบสั้นๆ ปลูกเองทั้งสวนใช้น้ำจากบ่อหลังบ้าน ออสฟังแล้วพยักหน้า เหมือนอยากคุยต่อ แต่แม่นิดไม่เปิดช่อง เธอยื่นเงินทอนให้ก่อนจะหันกลับเข้าบ้าน ไม่รอให้เขาพูดอะไรอีก วันนั้นฝนตกหนักฟ้าร้องลั่น ลมแรงพัดยอดกล้วยโยกไปมา ออสยังไม่กลับเขาเอารถเข้ามาจอดในร่มแล้วเดินไปเรียกหน้าบ้าน พี่นิดผมขอหลบฝนแป๊บหนึ่งได้ไหมครับขับกลับตอนนี้อันตราย แม่นิดลังเลเล็กน้อย ก่อนจะเปิดประตูพยักหน้าให้เขาเข้ามา ในบ้านมีกลิ่นดินกลิ่นผักมีข้าวของวางเรียบร้อยแต่ดูเงียบเหงา ออสมองไปรอบๆเห็นโต๊ะไม้เก่าๆตัวหนึ่งมีรูปถ่ายตั้งอยู่ เขาเดินเข้าไปใกล้ๆ เห็นรูปแม่นิดในชุดผ้าถุงกับเสื้อยืดยืนคู่กับผู้ชายคนหนึ่ง แต่รูปถูกพับตรงหน้าผู้ชายเหลือแค่แม่นิดที่เห็นชัดหน้าตาเธอดูเด็กกว่าเดี๋ยวนี้มาก แฟนพี่เหรอครับออสถามเบาๆสายตายังจ้องที่รูปนั้น เขาตายแล้วอุบัติเหตุรถตกเหวเมื่อ3 ปีก่อนแม่นิดพูดเสียงเรียบ แต่สีหน้าของเธอไม่ได้เศร้า กลับดูแข็งๆเหมือนเก็บความโกรธไว้ ออสไม่กล้าถามต่อจึงเปลี่ยนเรื่องเดินไปนั่งที่เก้าอี้ใกล้ประตู ขณะที่เขานั่งรอฝนหยุดสายตาเหลือบไปเห็นกองจดหมายบนโต๊ะอีกมุม จดหมายพวกนั้นดูเก่าซองเหลืองๆมีฝุ่นเกาะบางซองยังไม่ได้แกะเลย ออสไม่ได้พูดอะไร แต่ความสงสัยเริ่มผุดในใจทีละนิด ผู้หญิงคนนี้เหมือนกำลังซ่อนอะไรบางอย่างไว้ในบ้านหลังเล็กนี้ เธอไม่ใช่แค่คนเงียบๆที่อยู่กับผักกับดิน แต่เป็นผู้หญิงที่มีอดีตบางอย่างติดค้าง และเขาเองก็เริ่มรู้สึกว่าอยากรู้จักเธอให้มากขึ้นกว่าเดิม วันอาทิตย์ถัดมาออสก็ไม่พลาดนัดขับรถมาตามเดิมพร้อมถุงผ้าใบเดิม แต่ครั้งนี้เขามีของบางอย่างพิเศษติดมือมาด้วยเป็นกระติกกาแฟใบเล็ก เขายิ้มเมื่อเจอหน้าแม่นิดเดินเข้ามาแล้วยื่นให้เธอทันที วันนี้ผมเอากาแฟมาให้พี่ลองชิมครับเป็นสูตรใหม่ที่ผมชงเอง แม่นิดมองกระติกในมืออย่างลังเลแล้วพูดว่า กาแฟอะไรนะฉันไม่ได้สั่งนะ ไม่ใช่ของขายหรอกครับผมแค่อยากให้พี่ลองเฉยๆพี่เป็นคนปลูกผักให้ร้านผม ผมเลยอยากให้พี่ได้ลองของในร้านบ้างไม่ใช่แค่คนซื้ออย่างเดียว แม่นิดเงียบไปสุดท้ายก็ยื่นมือรับเปิดฝาแล้วลองจิบเล็กน้อย รสชาติเข้มหอมกลิ่นคั่วไม่หวาน แต่นุ่มลึกแบบที่เธอไม่เคยกินมาก่อน เธอเผลอยิ้มออกมา รอยยิ้มบางๆที่ทำให้ออสมองนิ่งก่อนจะพูดขึ้น พี่นิดยิ้มสวยมากเลยครับถ้ายิ้มบ่อยๆร้านกาแฟผมคงขายดีไปด้วยแน่ๆแม่นิดสะดุ้งเล็กน้อยหน้าแดงรีบหันหลังกลับเดินเข้าบ้านโดยไม่พูดอะไร ออสยืนยิ้มอยู่ตรงนั้นรู้สึกดีแปลกๆที่ได้เห็นเธอเปิดใจขึ้นมานิดหนึ่ง ระหว่างนั้นเอง ป้าส้มก็เดินเข้ามาหลังจากเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เมื่อกี้เห็นนะ ยิ้มให้กันสว่านเชียว ป้าส้มพูดพลางถือถุงกล้วยตากมาให้ แม่นิดรับไว้เงียบๆ พยายามเปลี่ยนเรื่อง ป้ามาทำไมแต่เช้า ฉันเอากล้วยตากมาฝาก แล้วก็อยากถามเรื่องผักหน่อย ป้าส้มพูดเหมือนไม่มีอะไร ออสเขาเป็นคนดีนะนิด ป้าดูออก คนแบบนี้ถ้าไว้ใจได้ก็ลองเปิดใจดู แม่นิดถอนหายใจพูดเสียงเบาๆ ป้าไม่เข้าใจหรอก เรื่องของนิดมันซับซ้อน นิดเคยไว้ใจคนคนหนึ่งหมดใจ แล้วสุดท้ายก็โดนทิ้งจนหมดทุกอย่าง ป้าส้มนั่งเงียบ แล้วพูดเสียงเรียบๆ นิดเอ๋ยไม่มีใครไม่เคยเจ็บหรอก แต่ถ้าเราไม่เปิดใจเลย มันก็ไม่มีทางได้เจออะไรดีๆอีก แค่ลองเปิดนิดเดียวก็ยังดี แม่นิดไม่ตอบ แต่สีหน้าดูอ่อนลง เหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรในใจ ออสยืนรออยู่หน้าบ้านสักพัก สุดท้ายก็เดินกลับขึ้นรถ แต่ใบหน้ายังมีรอยยิ้ม แม่นิดยืนมองเขาจากหน้าต่าง มือยังถือถ้วยกาแฟอยู่แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ คนคนนี้ เขาไม่เหมือนใครที่เคยผ่านมาเลยจริงๆ คืนนั้นฝนตกแรง ลมพัดเสียงหน้าต่างดังตึงๆ ฟ้าผ่าลั่นฟ้าเป็นระยะ ออสขับรถกลับจากในเมือง เส้นทางลื่นแฉะ แต่อะไรบางอย่างทำให้เขาอยากแวะบ้านแม่นิด เขาชะลอรถเมื่อเห็นบ้านเธอยังเปิดไฟ ทั้งที่ปกติเธอเข้านอนแต่หัวค่ำ สายฝนพรำลงกระจกหน้า แต่เขาเห็นเงาแม่นิดเดินไปมาในบ้าน ท่าทางร้อนใจ ออสจอดรถชิดข้างทาง เดินเบาๆเข้าไปใกล้รั้วบ้าน เสียงฝนกลบฝีเท้าเขาหมด แล้วเขาก็ได้ยินเสียงแม่นิด ดังลอดออกมาทางหน้าต่างที่เปิดแง้ม อย่ามาทำร้ายฉันอีก เสียงเธอสั่นเหมือนทั้งโกรธทั้งกลัว ฉันทำทุกอย่างตามที่เธอบอกแล้ว เงินก็ส่งให้ทุกเดือนตามสัญญา ออสยืนฟังนิ่งๆ หัวใจเต้นถี่ ไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะเริ่มจับทางได้บางอย่าง ฉันบอกคนทั้งหมู่บ้านว่าเธอตายแล้ว ฉันไม่มีวันให้อภัยเธอหรอก เสียงแม่นิดดังขึ้นอีก คราวนี้ปนสะอื้น น้ำเสียงแตกเป็นเสียงเสียง ออสขยับเข้าไปใกล้หน้าต่าง แอบส่องดูอย่างระวัง ในบ้านมีแค่แม่นิดคนเดียว เธอกำลังคุยโทรศัพท์ มือหนึ่งกุมขมับ อีกมือลูบโต๊ะไม้เหมือนกลั้นความเครียด ออสเริ่มแน่ใจ สามีแม่นิดไม่ได้ตายจริง แต่หนีไปไหนสักแห่งแล้วคอยเรียกเงิน ภาพเธอที่ทุกคนเห็นว่าเข้มแข็งจริงๆแล้วกำลังถูกบีบจากเงาในอดีตที่ยังไม่ไปไหน เขาหลบกลับมาที่รถเงียบๆไม่อยากให้เธอรู้ว่าเขาแอบได้ยิน แต่ความรู้สึกในใจเปลี่ยนไป ฝนยังตกไม่หยุดแต่ในใจออสกลับเดือดขึ้นเรื่อยๆเหมือนมีไฟลุกในอก แม่นิดไม่ควรต้องทนแบบนี้เขาตัดสินใจแน่ชัดในใจแล้วว่าจะไม่ยืนมองเฉยๆอีกต่อไป คืนนั้นแม่นิดนั่งนิ่งอยู่ในบ้านมือยังกำโทรศัพท์ไว้แน่นน้ำตาไหลลงข้างแก้มช้าๆ เธอพูดกับตัวเองเบาๆฉันต้องทำยังไงต่อดีจะมีใครช่วยฉันได้ไหม แต่เธอไม่รู้เลยว่าคำถามนั้นกำลังจะมีคำตอบในไม่ช้า เช้าวันถัดมา อากาศครึ้มเหมือนฝนจะตกอีกแม่นิดยังคงรดน้ำผักเหมือนทุกวัน แต่เธอดูไม่สดชื่นเหมือนเคยสีหน้าเคร่งเครียดเหมือนมีเรื่องคิดไม่หยุด ระหว่างที่เธอเก็บผักใส่ตะกร้าเสียงเครื่องยนต์ก็ดังมาจากหน้าบ้าน ออสขับรถมาจอดลงจากรถพร้อมถุงขนมปังกับกระดาษปึกหนึ่งในมือ พี่นิดผมแวะเอาขนมปังมาฝากวันนี้ผมมีเรื่องอยากคุยจริงจัง แม่นิดหันมามองสีหน้าไม่แปลกใจเท่าไหร่เหมือนรออยู่ลึกๆในใจ เธอวางตะกร้าผักลงเช็ดมือกับผ้าขาวม้าที่พาดเอว ก่อนจะเดินมาหาเขา มีอะไรก็พูดมาเถอะดูจากหน้าแล้วไม่ใช่เรื่องเล็กแน่ๆ ออสเงียบไปครู่หนึ่งมองหน้าหญิงตรงหน้าก่อนพูดช้าๆ เมื่อคืนผมขับรถผ่านบ้านพี่แล้วได้ยินเสียงพี่คุยโทรศัพท์ ผมไม่ได้ตั้งใจแอบฟัง แต่เสียงมันดังออกมาข้างนอกผมเลยหยุดฟัง แม่นิดชะงักใจเต้นแรงทันที เธอรู้อะไรน้ำเสียงเธอเย็นลงแต่ดวงตาเริ่มสั่น ออสสบตาเธอน้ำเสียงจริงใจแต่แน่วแน่ผมรู้ว่าสามีพี่ไม่ได้ตาย ผมรู้ว่าเขากำลังขู่พี่บังคับเอาเงินแล้วพี่ยังต้องทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม่นิดนิ่งไปนานน้ำตาคลอเบ้าโดยไม่รู้ตัวเธอสูดหายใจลึกแล้วพูดว่า เขาไม่ได้ตายเขาหนีหนี้เขาเอาเงินในบัญชีฉันไปหมดแม้แต่ที่ดินก็ขายทิ้ง เขาทิ้งฉันไปหาผู้หญิงอีกคนแล้วโทรมาขู่บอกว่าถ้าไม่ส่งเงินให้จะกลับมาทำร้ายฉัน ออสฟังเงียบๆใจร้อนรุ่มแต่ไม่แสดงออกเขาเพียงยื่นมือไปแตะแขนเธอเบาๆแล้วทำไมพี่ไม่แจ้งตำรวจล่ะเขาทำผิดหลายอย่างมีหลักฐานก็ฟ้องได้ แม่นิดสะอื้นเบาๆพูดเสียงแผ่วฉันอาย ฉันไม่อยากให้คนรู้ว่าโดนหลอกขนาดนี้ ฉันอยู่คนเดียวถ้าเรื่องนี้หลุดไปคนในหมู่บ้านจะหัวเราะเยาะฉันเอา ฉันไม่อยากถูกมองว่าเป็นคนโง่ที่ไว้ใจสามีผิด ไม่อยากให้ใครมองต่ำ ออสพยักหน้า เข้าใจความรู้สึกนั้นอย่างลึกซึ้ง แล้วพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พี่ไม่ได้ผิดอะไรเลย คนผิดคือตัวเขาไม่ใช่พี่ พี่ไม่จำเป็นต้องแบกความเจ็บนี้ไว้คนเดียวอีกต่อไป ผมอยากช่วย ผมมีเพื่อนเป็นทนาย เขาเก่งเรื่องพวกนี้ ผมจะพาพี่ไปเจอเขาเอง แม่นิดเงยหน้ามามอง ดวงตายังแดงแต่เริ่มมีแววลังเล แล้วถ้าเขารู้ว่าเธอเข้ามายุ่ง เขาจะทำร้ายเธอด้วยล่ะ ฉันไม่อยากให้ใครต้องเดือดร้อนเพราะฉัน ออสยิ้มเล็กๆ แล้วพูดชัดถ้อยชัดคำ ผมไม่กลัวเขา ผมกลัวพี่ต้องทนเจ็บแบบนี้ไปอีกหลายปีมากกว่า ผมไม่ใช่คนดีอะไรนักหรอก แต่ผมไม่ยอมให้คนเลวๆมาทำร้ายคนที่ผมแคร์ แม่นิดยืนเงียบ น้ำตาไหลช้าๆอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอไม่ได้ร้องไห้อย่างสิ้นหวัง เธอรู้แล้วว่าต่อให้โลกจะใจร้ายแค่ไหน แต่ถ้ามีใครสักคนยื่นมือให้เรา เราก็ไม่จำเป็นต้องยืนอยู่คนเดียวอีกต่อไป หลังจากที่แม่นิดเปิดใจเล่าทุกอย่าง ออสก็นั่งมองเธอไม่ละ เขาไม่รู้จะพูดยังไงให้เธอหายเจ็บ แต่รู้แค่ว่าเขาจะไม่ปล่อยให้เธอเจ็บคนเดียวอีก พี่นิดผมอยากช่วยจริงๆ ไม่ใช่เพราะสงสาร แต่เพราะผมห่วงพี่ นิดเป็นแม่ม่ายที่อยู่เงียบๆมาตั้งนาน อยู่ดีๆต้องไปศาลไปโรงพัก มันไม่ใช่เรื่องง่าย ออสมองเธออย่างเข้าใจ เขานั่งเงียบครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเสียงอ่อนลง พี่นิด พี่เคยช่วยคนอื่นไว้หลายคน ผักของพี่เคยส่งถึงร้านผมตั้งแต่เปิดใหม่ๆ พี่ดูแลสวนคนเดียว ทนแดดทนฝน คนแบบพี่ไม่ควรต้องทนเจ็บเพราะคนเห็นแก่ตัว ครั้งนี้ให้ผมช่วยพี่บ้าง แค่ยื่นมือมา ผมจะไม่ปล่อยพี่ล้มแน่นอน แม่นิดน้ำตาซึม หยุดเช็ดแก้ว แล้วเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ฉันคงรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต แต่ถ้าเธอมั่นใจ ถ้าเธอพร้อมจะสู้ไปกับฉัน ฉันก็จะยอมลองดูสักครั้ง ออสยิ้มทันที ดวงตาเต็มไปด้วยแววจริงใจ เราจะสู้ไปด้วยกันครับพี่ พอดีป้าส้มเดินเข้ามาหน้าบ้าน ถือเข่งใส่กล้วยตากกับถั่วต้มมาให้ พอเห็นออสกับแม่นิดนั่งใกล้กัน ก็ยิ้มมุมปากทันที เอาเอาดูท่าทางจะเริ่มเปิดใจแล้วละสิ แม่นิดหน้าแดงทันที รีบถอยห่างเล็กน้อย ป้าอย่ามาแซวเลย ฉันคุยเรื่องจริงจังอยู่นะ ป้าส้มนั่งลงข้างๆ วางเข่งข้างตัว หยิบกล้วยตากแจกทุกคน ฉันไม่ได้มาแซวเฉยๆหรอกนะ ฉันดีใจด้วยต่างหาก เห็นเอ็งยิ้มขึ้นก็สบายใจ เอ็งทำงานหนักคนเดียวตั้งนาน พอมีคนมาช่วยคุยช่วยคิดบ้างก็ดีแล้วนิด ออสเขาดูจริงใจดีนะ ป้าเห็นเขามาหาทุกอาทิตย์ ไม่เคยหายไปไหนเลย บางทีคนเราก็ต้องลองเปิดใจดูบ้าง ไม่ใช่เพราะรักแต่เพราะอยากหายเหนื่อย แม่นิดยังไม่พูดอะไร แต่สีหน้าดูอ่อนลง เหมือนกำลังรับฟังอยู่เงียบๆ คืนนั้นแม่นิดนั่งมองสวนผักของตัวเอง ใจยังเต้นเร็วแต่ไม่ใช่เพราะกลัวอีกต่อไป เธอรู้ว่าเรื่องข้างหน้าไม่ง่าย แต่เธอก็รู้เช่นกันว่า อย่างน้อยวันนี้เธอไม่ได้ยืนอยู่ลำพังแล้ว เย็นวันนั้น ฟ้าครึ้มตั้งแต่บ่าย ลมแรงพัดใบไม้กระจายทั่วสวน แม่นิดกำลังรดน้ำต้นผัก น้ำฝนเริ่มตกปรอยๆ แต่เธอก็ยังทำงานต่อ ร่างของเธอเปียกบางส่วน แต่ดูไม่สนใจ เหมือนจิตใจลอยไปไกล ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังจากข้างหลัง ทำให้เธอหันกลับไป สมบัติยืนอยู่ตรงนั้น ผอมลงกว่าเดิม หน้าโทรมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง กลับมาแล้วนิด ฉันคิดถึงเธอจังเลย เขาพูดเสียงเบา หวานแปลกๆ แม่นิดถอยหลังทันที น้ำในสายยางยังไหลอยู่ มือเริ่มสั่น เธอมาทำอะไรที่นี่ ฉันบอกแล้วว่าไม่อยากเห็นหน้าเธออีก เธอเสียงแข็ง สมบัติขยับเข้ามาใกล้ หน้าตายังไม่เปลี่ยน ฉันไม่มีเงินแล้วนิด ฉันต้องใช้เงิน เธอเป็นเมียฉัน มีหน้าที่ต้องดูแลฉัน เข้าใจไหม น้ำเสียงเขาเริ่มแข็ง แม่นิดหยิบมีดปอกผลไม้ที่วางอยู่ ชี้ใส่เขาทันที มือยังสั่นแต่ตาแข็ง อย่าเข้ามาใกล้ ถ้าเข้ามาอีกก้าวเดียว ฉันไม่ไว้หน้าแน่ สมบัติชะงักเล็กน้อย แต่ยังไม่ถอย ฉันไม่ทำร้ายเธอหรอกนิด แค่ขอเงิน แม่นิดยังไม่ลดมีด แกเคยทำลายฉันมาครั้งหนึ่งแล้ว ฉันไม่ยอมอีกแล้ว เขาเงียบไปพักหนึ่ง แล้วค่อยๆยื่นมือจะจับแขนเธอ สายตาเริ่มดุขึ้นเรื่อยๆ ในตอนนั้นเอง เสียงรถกระบะก็ดังเข้ามาจากหน้าบ้าน ออสขับรถเข้ามาจอด เขาก้าวลงจากรถเร็วๆ ใจเต้นแรง เพราะรู้ว่ามีนัดมาคุยแผนเรื่องทนายกับแม่นิด แต่กลับเห็นภาพตรงหน้าที่ไม่คาดคิด สมบัติกำลังยื่นมือจะจับแขนแม่นิด นิด ออสตะโกนเสียงดัง รีบวิ่งตรงเข้ามา น้ำฝนเริ่มแรงขึ้นอีกครั้ง แม่นิดหันมามอง สายตาเต็มไปด้วยความกลัว แต่มีความหวังแวบขึ้นในใจ ออสมองสมบัติด้วยสายตาขึงขัง ฝนตกกระหน่ำลมพัดแรง ทั้งสามคนยืนประจันหน้ากันท่ามกลางพายุ เรื่องราวที่กดทับในใจแม่นิดกำลังปะทะกับความกล้าของออสและความหน้าด้านของสมบัติ ปล่อยพี่นิด ออสตะโกนเสียงแข็งขณะวิ่งเข้าหา สมบัติหันขวับหน้าตาเต็มไปด้วยความโมโหตะคอกกลับทันที ใครวะ มายุ่งอะไรเรื่องของผัวเมีย ออสไม่รอให้พูดจบ เดินเข้าไปยืนขวางหน้าแม่นิด มือกำแน่น ผมเป็นเพื่อนพี่นิด และผมไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายพี่ โดยเฉพาะคนแบบคุณ สมบัติมองหน้าออสแล้วหัวเราะเยาะน้ำเสียงข่มขู่ เพื่อนเหรอหรือชู้กันแน่ มาทำดีใส่เมียชาวบ้านแบบนี้มันถูกเหรอ แม่นิดก้าวออกมายืนข้างออส ตาแดงแต่เสียงชัดเจน ฉันไม่ใช่เมียแกอีกแล้ว แกทิ้งฉันไปเอง ฉันไม่เคยขอให้กลับมา ฉันอยู่ของฉันดีๆ ไม่เคยโทษใคร แต่แกกลับมาเพื่อขอเงินเหมือนเดิม ฉันเบื่อจะทนแล้วสมบัติคราวนี้ ฉันจะไม่หนีอีกต่อไป เสียงเธอสั่นแต่มั่นคง สมบัติไม่ฟังจะพุ่งเข้ามาอีก แต่โดนออสผลักล้มลงกับพื้น ถ้าคุณไม่ไปเดี๋ยวนี้ ผมจะเรียกตำรวจ ออสพูดเสียงดังไม่ลังเล เสียงดังพอให้เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆได้ยิน หลายคนเริ่มออกมายืนริมรั้ว บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย บางคนส่งเสียงบ่นพึมพำ สมบัติลุกขึ้นมาช้าๆ ปัดเสื้อที่เปื้อนดิน สายตาดูกร้าวกว่าเดิม เขาหันซ้ายขวา เห็นว่าคนเริ่มมามุงดู ไม่มีใครอยู่ข้างเขา สุดท้ายเขาถอยไปที่รถ ก่อนจะหันมาพูดเสียงเข้ม ไว้เจอกันใหม่นิด อย่าคิดว่ามีคนช่วยแล้วจะรอด แล้วก็ขับรถออกไปทันที ฝุ่นฟุ้งขึ้นตามทาง แต่ไม่มีใครไล่ตาม ทุกคนเงียบมองเหตุการณ์จบลงตรงหน้า ป้าส้มเดินเข้ามาเร็วๆ พร้อมแม่ค้ากับลุงที่อยู่ใกล้ สีหน้าทุกคนเต็มไปด้วยความห่วงใย เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะ มันขู่เองเหรอ ป้าส้มถามเสียงดัง แม่นิดพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ ทุกคนยืนนิ่งฟัง ไม่มีใครแทรก ไม่มีใครซุบซิบ พอเธอเล่าจบ ป้าส้มเข้ามาโอบไหล่ น้ำเสียงแน่นแต่ใจดี นิด เอ็งไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว เอ็งไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป แม่นิดน้ำตาคลอ เธอหันไปมองออส แล้วมองเพื่อนบ้านที่ยืนอยู่รอบๆ ในใจของเธอแม้จะยังมีรอยแผลเดิมๆซ่อนอยู่ แต่ก็รู้แล้วว่าเธอไม่ได้สู้ลำพังอีกต่อไป หลังจากคืนนั้น ออสรีบติดต่อเพื่อนทนาย เตรียมเอกสารให้แม่นิดทุกอย่าง เขายื่นคำร้องขอหย่าให้เธอ พร้อมกับแจ้งความเรื่องการขู่เรียกเงิน ตำรวจเรียกสมบัติมาสอบสวน หลังจากได้หลักฐานจากคำให้การและคลิปจากชาวบ้าน สมบัติถูกจับสีหน้าเขาไม่สำนึกเลย ยังคงแววตากร้าวอยู่เหมือนเดิม แต่ในศาลทนายของแม่นิดพูดชัดทุกคำ พร้อมยื่นเอกสารทุกอย่างครบถ้วน ศาลตัดสินให้หย่าโดยสมบูรณ์ เขาโดนข้อหาข่มขู่และฉ้อโกง ต้องรับโทษจำคุกตามกฎหมาย แม่นิดเดินออกจากศาล สีหน้าโล่งเหมือนปลดหินก้อนใหญ่ที่กดอยู่ในอกมานาน ออสเดินมาข้างๆ ยื่นน้ำให้เธอแล้วพูดด้วยรอยยิ้มจริงใจ พี่ว่าไงครับ ผมขอจีบพี่ได้ไหม ผมรักพี่จริงๆ ไม่ใช่เพราะสงสาร แต่เพราะพี่เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง ทำงานหนักและใจดี แม่นิดยิ้มอ่อนๆ เป็นรอยยิ้มที่ออสไม่เคยเห็นมาก่อน ทั้งอบอุ่นและเบาสบาย นิดก็รู้สึกดีกับเธอเหมือนกัน แต่ขอเวลานิดหน่อย ให้นิดได้ปรับตัวก่อนนะ ออสพยักหน้า ยิ้มกว้างขึ้น มือเขาแตะแขนเธอเบาๆเป็นการให้กำลังใจ6 เดือนต่อมา บ้านแม่นิดเปลี่ยนไป มีคนช่วยปลูกผักและจัดสวนให้ดูร่มรื่นขึ้น ร้านกาแฟของออสในเมืองขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เพราะใช้ผักสดจากสวนภรรยา แม่นิดขยายแปลงผักออร์แกนิก ว่าจ้างแม่บ้านในหมู่บ้านมาช่วยงานเพิ่ม วันแต่งงานของทั้งสอง จัดเรียบง่ายที่ลานหลังบ้าน มีแต่คนในชุมชนมาร่วมยินดี เสียงหัวเราะเสียงดนตรีพื้นบ้าน ผสมกับกลิ่นอาหารหอมๆ ทำให้บรรยากาศอบอุ่น แม่นิดใส่ผ้าลายดอกสีอ่อน หน้ายิ้มสดใส จับมือออสเดินไปรับแขกด้วยกัน ป้าส้มยืนอยู่มุมหนึ่ง พูดกับเพื่อนบ้านพลางตักแกงใส่จาน เห็นไหม ผู้หญิงดีๆอย่างนิด ถ้าเจอคนที่ดีจริงๆ ก็มีความสุขได้ คนเก่าที่ไม่ดี ปล่อยเขาไปก็แล้วกัน เริ่มต้นใหม่ยังไงก็ไม่สาย เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง เด็กๆวิ่งเล่นรอบลาน ผู้ใหญ่พูดคุยกันสนุกสนาน แม่นิดหันไปมองสวนผักของเธอ ที่เต็มไปด้วยชีวิตและความหวังใหม่ๆ จากผู้หญิงเงียบๆในเงา เธอกลายเป็นคนที่ยืนอยู่ในแสงสว่างด้วยตัวเอง